พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า การงานอาชีพ
บทที่ ห้า งานประดิษฐ์ การประดิษฐ์ของใช้ กระถางจากขวดน้ำพลาสติก การประดิษฐ์ของใช้ กระถางจากขวดน้ำพลาสติก กระถางเป็นของใช้สำหรับปลูกไม้ดอกไม้ประดับ เพื่อตกแต่งห้องทำงาน ห้องนั่งเล่น ห้องนอน หรือบริเวณต่างๆของบ้านให้สวยงาม ซึ่งสามารถประดิษฐ์ไว้ใช้ได้เอง โดยวิธีง่ายๆ โดยนำขวดน้ำพลาสติกที่ไม่ใช้แล้ว มาประดิษฐ์และตกแต่งเป็นกระถางรูปแบบต่างๆ วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง ขวดน้ำพลาสติก หรือขวดน้ำอัดลม สอง สีอะคริลิก สาม แปรงทาสี สี่ จานสี ห้า คัตเตอร์ หก ปากกาเคมี ขั้นตอนการประดิษฐ์กระถางจากขวดน้ำพลาสติกมีวิธีการดังนี้ หนึ่ง เตรียมขวดน้ำพลาสติก หรือขวดน้ำอัดลมหนึ่งขวด ทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นนักเรียนเลือกสัตว์ที่ชอบไว้หนึ่งชนิด สอง วัดความสูงจากก้นขวดพลาสติกขึ้นมา สิบเอ็ด เซนติเมตร เพื่อทำเป็นตัวกระถาง คือส่วนที่หนึ่ง และวัดต่อจากส่วนที่หนึ่งขึ้นมาอีกสองเซน เพื่อทำหูของสัตว์คือส่วนที่สอง สาม ใช้ปากกาเคมีเขียนเส้น เพื่อกำหนดขอบกระถาง และส่วนที่เป็นหูของสัตว์ ซึ่งในตัวอย่างนี้จะประดิษฐ์กระถางจากขวดน้ำพลาสติกเป็นรูปแมว สี่ ใช้คัตเตอร์กรีดตามรอย ตัวกระถางและรูปสัตว์ที่เขียนไว้ ตัดส่วนที่เหลือทิ้ง แล้วจะได้เป็นกระถางที่มีรูปหูสองข้าง จากนั้นใช้คัตเตอร์เจาะรูที่ก้นกระถางประมาณ สี่ถึงห้า รู เพื่อระบายน้ำในกระถาง ห้า เตรียมและผสมสีที่ชอบลงในจานสี และระบายสีลงบนขวดพลาสติกด้านนอกให้ทั่ว จากนั้นทิ้งไว้ให้สีแห้ง แล้ววาดตา ปาก และหู หรือลวดลายอื่นๆ ลงไปตามความคิดสร้างสรรค์ และจินตนาการของนักเรียน โดยใช้ปากกาเคมี หรือระบายสีก็ได้ตามความถนัด หก ปลูกไม้ดอก ไม้ประดับในกระถางที่ประดิษฐ์ขึ้นเอง แล้วนำไปวางตกแต่งห้องทำงาน ห้องนั่งเล่น หรือบริเวณต่างๆของบ้าน เพื่อความสวยงาม